จะเคารพเทิดทูน
ปกป้องสถาบัน
ปกป้องสถาบัน
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเป็นคนดีของแผ่นดิน
จะเป็นคนดีของแผ่นดิน
สร้างความสมานฉันท์
สร้างความสมานฉันท์
ให้บังเกิดแก่แผ่นดิน
ให้บังเกิดแก่แผ่นดิน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เข้าใจนะครับรางวัลทุกรางวัลนะครับวิ่งเข้าบ้านสุดท้ายหมดเลยนะครับ น้องมารับบริจาคครับอันนี้เราไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านและกำนัน ผมเห็นเขาชอบกันผมก็ตามว่ากันครับ ห้วยแถลงนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการเคาะจอเคาะใจนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ มองเห็น 500 ท่านนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งมาร่วมบุญกันในครั้งนี้นะครับ ผมจะมีโอกาสไลฟ์ได้ก็จะไลฟ์ให้นะครับวันไหนถ้าไลฟ์ไม่ได้ก็ไม่ไลฟ์นะเพราะเดี๋ยวไปไลฟ์ไปชนกับช่องหลักเขา มันจะไม่งามนะครับ
สว่างสว่างจ้าได้เลยจ้า
โอ้โหนี่น่ารักมากเลยผู้ใหญ่ วัดตำบลห้วยแถลงนะ ทุกท่านเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับ ไม่สนใจแล้วดูดิกระดงกระดาษจะหล่นจะอะไร ถุงอะไรครับ
เดี๋ยวเมียจะตี
เนี่ย
ตีน้อง น้อง อายกับน้อง
นี่ดูดิเด็กๆก็มาเต็มเลยนี่
มีคนที่เขามุสลิมน่ะ
การตอบรับดีมากเลยนะครับ
เขาไลน์มาบอก ดาราสวย
ใช่นี่ทางนี้ได้ลูกทางนี้ทางนี้
สวัสดีค่ะ
ไปอยู่ เดี๋ยวอีก2 เดือนก็ไป
ถ่ายรูปหมูให้พี่หน่อย
โอ้ยมาแย่งเขาอีก
ห้วยแถลงนี่สุดยอดมากๆเลยนะ
รวมหมู่เลยจ้า
น่ารักทุกคนเลยอะ
ลงมาดู
จะไปปล่อยแถววิ่งแล้วเด้
ทำอย่างนี้ด้วยลงมาดูทำอย่างนี้ด้วย
เอาป้าเลย
ไม่เห็นคนนี้ ไปอีกหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ป้าจะอยู่
ยายนกพิธีเป็นตัวบริจาคเพิ่ม
เนี่ย นี่ FC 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 ยืนกลางเลยลูกยืนกลางเลย ยืนกลางเลยค่ะ
นี่ตัวเล็กตัวน้อยมาหมดเลยนะครับ
เลยลูกยืนกลางเลย น้องออกมาน้องออกมา เด็กยืนนี่นี่นี่มองกล้องนี่ลูกมองกล้องนี่ มองกล้องลูกมองกล้องนะ เจ้านี่ไม่ต้องยุ่ง
ด้วยเหรอ
ไม่ถ่ายหนึ่งสอง ตั้งให้ใบหนึ่งเลย
หนึ่งสองสามแล้วมองกล้องหนึ่งสองสาม
ห้าใบแล้วแม่ค่ะขอบคุณค่ะ ไปจุดสตาร์ทเลยลูก ไปจุดสตาร์ทไปจุดสตาร์ท ไปจุดสตาร์ทนะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ
นี่ไงปลอกแขนนี่ไง
อันนี้ของเท้าแขนเท้าไม่มีเท้า
ขออนุญาตลงไลฟ์กันนะครับท่านผู้ชม จะไปจุดสตาร์ทกันแล้ว ออกไปข้างหน้าไปทางไหนอะครับ
จ้า
ข้างหน้าจะที่จะไปจุดสตาร์ทที่มันจะเป็นซุ้มอะ เลี้ยวซ้ายไปเหรอ
ไหนอะไหน
ขอบคุณนะครับ โอ้โห ดูเด็ดทุเรียนสตอทุเรียนครบชุดเลย ครับตำบลห้วยแถลงนะครับ ไปจุดสตาร์ทนะครับ ไปดูเพจหลักก็ได้นะครับ ผมเพจรองเพจก็จ้อยล่อย เนี่ย ออกไปข้างถนนใหญ่อันไหนอะ
ถนนใหญ่
ที่มันมีซุ้มประตูเขาไปจุดสตาร์ทของพี่
เนี่ยพี่ออก